ครับวันนี้ก็มีลูกค้านะครับเอาโช๊ค YSS นะครับแท้นะครับมาเปลี่ยนซีลนะครับ ข้างขวานะครับก็ นะครับน้ำมันรั่วซีล นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าซีลรั่วแล้วนะครับลูกค้านะครับยังฝืนใช้ต่อไปนะครับ มันอาจจะลามมาที่แกนนะครับเพราะว่าเวลาน้ำมันมันรั่วเนี่ยนะครับน้ำมันมันก็จะไปเคลือบตรงแกนนะมันก็จะ ดูดพวกเศษผงนะครับที่มันมาติดตามแกนเนี่ยครับมันก็จะถูไปกับแกนทำให้แกนนะครับเป็นฝ้านะครับ ทำให้แกนสึกนะครับมันก็จะพาแกนเสียนะครับถ้ารู้ว่ามันรั่วนะครับรีบมาเปลี่ยนซีลนะครับ มันจะแค่เปลี่ยนแค่ซีลนะครับมันต้องเปลี่ยนแค่แกนนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็ ไม่รั่วนะครับแต่ก็เดี๋ยวเราต้องถอดมาเช็คทั้งคู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลทั้งคู่เซ็ตน้ำมันนะครับเพราะว่ามันทำงานพร้อมกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูน้ำมันนะครับที่ออกนะครับ อันนี้ เป็นไงครับ ดำปี ครับ แล้วก็ถ่ายใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ในห้องกระบอกลูกสูบนะครับนี่ครับ คือปล่อยซีลเสียไว้นานนะครับข้างในนี้เป็นขี้โคลนเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ก็ถ้าซีลรั่วใหม่ๆนะครับแนะนำให้รีบ กลับมาซ่อมเลยนะครับ มาเปลี่ยนซีลครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูข้างซ้ายนะครับแกนโช๊คนะครับไม่มีรอยน้ำมันนะครับ ไม่รั่วนะครับ แต่นะครับ ยังเด้งอยู่นะครับ แต่คืนตัวช้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเปลี่ยนซีลนะครับเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับแล้วก็เติมลมไนโตรเจนให้ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ครับตอนนี้ก็รื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยทั้งซ้ายขวานะครับ ก็วันนี้เจองานยากเขาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับหูโชคนะครับ คือ บางตัวมันก็ออกง่ายนะครับ บางตัวมันก็ออกยาก นี่ขนาดใช้ไฟลนนะครับ เพื่อให้ปีเนียมมันขยายตัวมันก็ยังติดนะครับเนี่ย ปีเนียมติดเกลียวมา ดู ครับ ก็ ฝากถึงลูกค้าที่รักนะครับมันไม่ง่ายนะครับเวลาทำโชคครับดูเหมือนง่ายนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆมันยากนะครับ บางทีถ้ามันไม่ออกเนี่ยมันต้องใช้ไฟนะครับแล้วก็ไปลงกลึงนะครับก็ ราคาก็สมเหตุสมผลนะไม่แพงมากครับคู่ละ650นะครับผม ประมาณนี้นะครับ